การพลิกโฉมครั้งยิ่งใหญ่ของจักรวาล DC สู่ภาพยนตร์ฮีโร่สำหรับเด็กอย่างเต็มรูปแบบ ถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่ แต่ใจเขาเป็นเด็ก ชาแซม รีวิวเสียงภาษาไทยโดย TENREVIEW ชาแซมว่าด้วยเรื่องราวของเด็กกำพร้าอายุ 14 อย่างบิลลี่แบทสัน ผู้ที่ถูกรับเลือกให้เป็นแชมเปี้ยน หรือชาแซมคนต่อไป แต่ทว่าดวงตาแห่งบาปทั้ง 7 นั้นถูกขโมยไป ปีศาจร้ายทั้ง 7 จึงถูกปลดปล่อย ดร.ซิวาน่าผู้ที่ถือครองดวงตาแห่งบาปทั้ง 7 ต้องการยึดเอาพลังของชาแซมมาด้วย เขาจึงตามล่าหาชาแซม ในขณะเดียวกันบิลลี่กำลังเรียนรู้ที่จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เนื้อเรื่องของชาแซมอาจดูเป็นหนังฮีโร่ธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่ง แต่ทว่าโลกที่หนังสร้างกลับน่าสนใจมากกว่าที่คิดทำให้หัวใจดวงน้อยๆของใครหลายๆคนพองโต หนังให้อารมณ์เหมือนกับว่าเรากำลังดูหนังเรนเจอร์เซนไตสมัยเด็ก ซึ่งถ้าใครเคยผ่านยุคนั้นมา ก็คงจะรู้สึกชอบได้ไม่น้อย แต่เพราะว่าหนังมีความเป็นเด็กมากจนเกินไป มีบางส่วนที่ทำให้รู้สึกไม่สมเหตุสมผล ก็อาจทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกขัดใจได้ไม่น้อย ช่วงหลังๆหนัง DC เริ่มลดความหม่นหมองลง โดยเฉพาะชาแซมที่เป็นหนังสำหรับเด็กจ๋า เป็นรสชาติใหม่ของ DC ที่แปลกพอสมควร หนังนำเสนอในประเด็นของครอบครัวเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการปูเรื่องราวของตัวร้ายหรือของบิลลี่ ก็ล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวข้องกับครอบครัว ในส่วนนี้หนังสามารถทำออกมาได้ดีมาก การที่บิลลี่เป็นเด็กกำพร้า และจะต้องมีความสัมพันธ์กับพี่น้องใหม่ๆของเขา ในขณะเดียวกันก็ต้องเรียนรู้พลังของตัวเอง โดยมีเฟรดดี้ฟรีแมนเป็นผู้ช่วย การเรียนรู้พลังของตัวเองนั้น เป็นการล้อเลียนฮีโร่ค่ายเดียวกันอย่างซูเปอร์แมน ดังนั้นหนังจึงมีบางส่วนที่พยายามเสนอตัวเองว่าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล DC การที่บิลลี่กลายร่างเป็นชาแซมนั้น ก็ทำให้เราขัดใจได้ไม่น้อย เพราะตอนที่เป็นชาแซมเป็นคนพูดมากและกวนตีน แต่พอตอนเป็นบิลลี่กลับรู้สึกว่าเขาพูดน้อยทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคนละคนกัน หนังดำเนินเนื้อเรื่องไปช้ามากๆในตอนแรก และเริ่มมาดีขึ้นช่วงกลางเรื่อง แต่ก็ drop ลงไปด้วยประเด็นบางอย่างที่เราไม่ได้รู้สึกอินด้วยเลย หนังให้ความสำคัญกับการปูเนื้อเรื่องของตัวร้าย แต่ทว่ากลับไร้ประสิทธิภาพ เพราะเป็นตัวร้ายธรรมดาธรรมดาในหนังฮีโร่ทั่วไป ไม่มีความโดดเด่นหรือน่าจดจำ การต่อสู้ในหนังก็เบา ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรไปกับหนัง มุกตลกที่สอดแทรกเข้ามา ก็พอทำให้ขำได้เล็กน้อย แกมไปทางเงียบ หนังไม่ได้มีส่วนสำคัญที่กระทบต่อจักรวาลหลัก แต่มีความเป็นจักรวาลในตัวเอง ทั้งเรื่องของพ่อมดชาแซม พลังของชาแซม ปีศาจบาปทั้ง 7 นั้นทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจ การที่ชาแซมชูว่าตัวเองเป็นหนังเด็ก ก็สามารถทำให้เข้ากับธีมของตัวเองได้อย่างลงตัว แม้ว่าจะมีบางส่วนที่อาจดูไม่ make sense อยู่บ้าง ส่วนที่หนังสามารถทำออกมาได้ดี คือส่วนสะเทือนใจ ซึ่งอย่างที่บอกเอาไว้ หนังชาแซมเป็นหนังที่เล่าถึงประเด็นของครอบครัวเป็นหลัก ซึ่งมันก็สามารถสะท้อนปัญหาของครอบครัวออกมาได้อย่างดีเยี่ยม และสามารถถ่ายทอดถึงหัวใจคนดูได้อย่างสะเทือนใจ ส่วนที่รู้สึกว่าชอบที่สุดในหนัง คงเป็นฉากเซอร์ไพรส์ในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ที่สามารถทำให้หัวใจเด็กๆของใครหลายๆ คนพองโตขึ้นมาได้ แม้อาจไม่สุด แต่ก็ทำให้เราพอใจได้ไม่น้อย โดยรวมแล้วชาแซมเป็นหนังเด็กที่อาจเด็กมากไปหน่อยสำหรับ DC มีส่วนที่หนังสามารถทำมาได้ดีมากๆสำหรับคำว่าหนังเด็กไม่ว่าจะเป็นโลกของชาแซมเอง มิตรภาพ ครอบครัว แต่ก็มีบางส่วนที่ทำให้เรารู้สึกขัดใจได้บ้าง มีปัญหาสำหรับการดำเนินเรื่อง และความไม่ถึงใจกับการต่อสู้ มุกตลกมีเล็กๆ พอคึกคักได้ สิ่งที่อยากชื่นชมจริงๆ ก็คือฉากที่พูดถึงปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว และฉากเซอร์ไพรส์สุดท้ายในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย End Credit มีทั้งหมด 2 ตัว ตัวสุดท้ายออกสไตล์มาเวล นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว ไม่มีใครสามารถบอกคุณได้ว่าคุณจะชอบมันหรือเปล่า สำหรับวันนี้นอนหลับฝันดี อย่าลืมแปรงฟันล่ะ